หากคุณกำลังเบื่อหน่ายกับการเล่นเกมสายฟรีที่ไม่เทพสักที วันนี้ผมจะแนะนำร้านที่จะทำให้คุณนั้นกลายเป็นเทพทรูในราคาประหยัด ร้าน JBEzShop ร้านบริการรับเติม Robux ระบบ ID Pass ที่ราคาย่อมเยาเย้ายวนใจ ที่จะทำให้คุณนั้นกลายเป็นเทพทรูแบบง่ายสุดๆ และยังมีบริการกด game pass และผลไม้ map ต่างๆ อีกมากมาย คิดจะเทพทรูคิดถึงเพจ JBEzShop เอโยสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยที่ชื่นชอบการหายใจทางตูดทุกๆคนทุกๆท่านฮะ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Pet Simulator X กันอีกแล้วท่านผู้ชมฮะ ในที่สุดเจ้า map นี้ก็อัปเดตทุกอาทิตย์เป็นเวลา 1 เดือนเต็มๆท่านผู้ชมฮะ ซึ่งถือว่าผู้พัฒนาเนี่ยรักษาคำพูดนะครับ ผมชอบมากๆเลย จริงๆเนี่ยอัปเดตไปอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ผมถ่ายเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าไม่ได้ลงเนื่องจากเกิดปัญหานิดหน่อย ในอาทิตย์นี้อัปเดตเข้ามานะครับ ก็แน่นอนเลยว่าพลาดไม่ได้ครับ เบนนี่ต้องมาเล่นอัปเดตในครั้งนี้ เพราะอะไรเหรอ เดี๋ยวไปดูกัน ก็เพราะว่าอัปเดตของวันที่ 10 ธันวาของเจ้า map Pet Simulator X นะครับเขาเขียนได้ว่าอัปเดตสุดแจ่มไปเลย อัปเดตนี้แจ่มยังไง ผมบอกได้เลยครับว่ามันแจ่มมากๆ เขาเพิ่มระดับใหม่เข้ามาท่านผู้ชมฮะโดยปกติแล้วสัตว์เลี้ยงเราจะมีระดับอะไรกันบ้างครับ เราจะมีระดับ Golden Rainbow แล้วก็สูงสุดเนี่ยคือ Dark Matter แต่ว่าในวันนี้เนี่ยเขาอัปเดตระดับใหม่เข้ามาครับ เป็นระดับ Shiny เจ้าระดับ Shiny เนี่ยจะเพิ่มพลังมากกว่าปกติถึง 2.5 เท่า 2.5 เท่าท่านผู้ชมฮะ ซึ่ง damage เนี่ยมันจะเยอะขึ้นมากๆเลยก็ว่าได้ ส่วนหน้าตาของเจ้า Shiny เนี่ยมันก็จะเรืองแสงแบบนี้ ซึ่งวิธีการได้ Shiny นะครับจะแตกต่างออกไปจาก map อื่นๆท่านผู้ชมฮะ map อื่นๆเนี่ยเราจะต้องทำการเปิดสัตว์เลี้ยงแล้วก็ craft เป็น Shiny ถูกไหมแต่ว่าเจ้า map นี้ฮะเราจะต้องเปิดหาระดับ Shiny เอาเองเท่านั้นนะครับ เราไม่สามารถที่จะไป craft ระดับธรรมดาให้กลายเป็น Shiny ได้ อันนี้เนี่ยต้องเปิดไข่ฟองไหนก็ได้ท่านผู้ชมฮะ ทุกตัวเนี่ยมีโอกาสกลายเป็น Shiny ได้ แต่ว่ามันหายากมากๆเลย และเท่านั้นยังไม่พอท่านผู้ชมฮะ เจ้าระดับ Shiny เนี่ยสามารถจะมา craft เป็นระดับ Golden Rainbow แล้วก็ Dark Matter ด้วย ท่านผู้ชมลองคิดสภาพ Dark Matter Shiny ดูสิ มันเป็นอะไรที่แบบว่าน่าจะ damage เยอะมากๆนะครับ ส่วนอันนี้คือ Shiny Cat Relic จะทำให้คุณนั้นโชคดีมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ว่าคุณจะต้องทำการสังเวยเพชรขนาดเล็กๆ ให้กับเขา ซึ่งมันอยู่ในถ้ำนี้นะครับ ถ้ำนี้อยู่ในดินแดนแฟนตาซีถูกไหมโอเค อันนี้ก็ไม่ยากแล้วฮะ และก็แน่นอนครับว่ามีระดับใหม่เข้ามาครับ ก็ต้องเพิ่ม game pass ระดับใหม่เข้ามาด้วยฮะ Shiny Hunter ครับ เจ้า game pass นี้จะทำให้เรานั้นได้ระดับ Shiny ง่ายขึ้นนั่นเองท่านผู้ชมฮะ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็เป็นอัปเดตการลงชื่อหรือว่าลายเซ็นท่านผู้ชมฮะ อันนี้ผมคงไม่ได้สนใจมาก DLC ก็ไม่ได้สนใจ หลักๆเนี่ยเขาจะอัปเดตระบบขายของซะมากกว่า ผมก็เลยไม่ได้สนใจเท่าไหร่นะครับ และก็ที่สำคัญเลยโหมด hardcore ที่สมดุลยิ่งขึ้น ก็คือเขาทำให้โหมด hardcore เนี่ยเล่นได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามันเล่นง่ายขนาดไหน แต่ว่าผมก็ไปแอบฟาร์มมาแล้วนะครับ มันง่ายจริงๆท่านผู้ชม แล้วก็โอเคมีแถบ search ครับ เราสามารถที่จะ search หาชื่อสัตว์เลี้ยงที่เราต้องการได้ ซึ่งก็เป็นอะไรที่ดีครับ ส่วนที่เหลือก็เป็นการแก้ bug นู่นนี่นั่นไปมานะครับ แล้วก็เอา Lucky Box ออกไปแล้วนะครับ อัปเดตที่แล้วเป็นอัปเดต Lucky Box ใช่ไหมตอนนี้นะครับเอาออกไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าตัว Lucky ที่ใครมีอยู่นะตอนนี้นั่นคือสัตว์เลี้ยงที่ damage เยอะที่สุดนะ ถ้าเกิดไม่นับระดับ SHINY นะครับ แต่ในคลิปนี้แน่นอนครับว่าผมจะมาหา SHINY อย่างน้อย 1 ตัวอย่างแน่นอน เอาละเดี๋ยวเรากลับเข้ามาในเกมเพื่อหา SHINY กันเลยดีกว่า แต่ก่อนที่ผมจะไปหาเจ้าตัว SHINY เนี่ย ผมต้องทำการไปหาเจ้า SHINY Relic ก่อนถูกไหมมันอยู่ที่ดินแดนแฟนตาซีท่านผู้ชมฮะ น่าจะอยู่ตรงประตูวาร์ปถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะ มันน่าจะอยู่ตรงนั้นโอเค นี่ไงท่านผู้ชมมันอยู่ประตูนี้นะครับ แล้วก็กดเปิดเข้าไป เอ้า wait what มันล็อกอยู่ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยมีอยู่ที่เดียวท่านผู้ชมฮะ นั่นคือโลก hardcore ผมไม่แน่ใจว่าผมคิดถูกหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ไปแอบดู spoil มา เอาละประตูนี้มาลุ้นกัน อันนี้คือผมอยู่ในโลก hardcore นะครับ โอ้เขาถามว่าต้องการที่จะเข้าไปหรือไม่ โอ้ นี่คือถ้ำลับท่านผู้ชมฮะ และนี่ครับ นี่คือ Shiny Relic เหรอ ซึ่งมันคือเจ้าแมวสีทองฮะ เราสามารถที่จะกด E เพื่อสังเวยหรือว่าให้เพชรกับเจ้า Shiny Relic 250 ล้านเล็กน้อยจริงๆนะ คือแบบ 250 ล้าน diamond นี่มันน้อยมาก เรียบร้อยก็คือตอนนี้เนี่ยผมจะมีโอกาสในการเปิดได้ระดับ SHINY มากยิ่งขึ้นจากการมาปลดล็อกตรงนี้ถูกไหมแต่ที่สำคัญไปมากกว่านั้นก็คือเรามี game pass อันใหม่เข้ามาด้วยท่านผู้ชม Game Pass Shiny Hunter นะครับ ซึ่งก็แน่นอนครับ ผมบอกไปแล้วใช่ไหมว่าถ้าเกิดผมซื้อ game pass อันนี้เนี่ย มันจะทำให้ผมนั้นได้ระดับ SHINY ง่ายยิ่งขึ้น ในราคา 1,300 Robux ก็ปฏิเสธไม่ได้ที่จะต้องซื้อครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะทำการซื้อมาท่านผู้ชม โอเค ซึ่งราคามันก็ไม่ได้แพงอะไรมากนะ 1,300 Robux เรียบร้อยครับ เท่านี้เนี่ยผมก็สามารถที่จะไปเปิดหาระดับ SHINY ได้แล้วถูกไหม แต่ก็ถือว่าอัปเดตในครั้งนี้นะครับเป็นอะไรที่น่าเสียดายท่านผู้ชมฮะที่ไม่มีดินแดนใหม่เข้ามาอีกแล้วนะครับ จริงๆเนี่ยผมอยากจะให้เขามีดินแดนใหม่เข้ามาสักทีหนึ่งนะ แต่คิดว่าเดี๋ยวน่าจะมีอีเวนต์คริสต์มาสเข้ามาอย่างแน่นอน แล้วก็น่าจะมีดินแดนใหม่ที่เป็นอีเวนต์เข้ามา แต่ว่าในคลิปนี้ครับเราจะมาเปิดหาเจ้าตัวระดับ SHINY กันก่อน เอาละผมจะโฟกัสไปที่ SHINY ระดับ Mythic นะครับเพราะฉะนั้น Legend ผมจะไม่เอา แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะหายากหรือเปล่านะโอเค ผมทำการเปิด Super Lucky Ultra Lucky ก่อน โอเค แล้วก็ที่สำคัญครับ ต้องไปที่ The Void ท่านผู้ชมฮะ เพื่อที่จะ boost เซิร์ฟเวอร์เพิ่มโชคให้กับเรานะครับ ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าผมจะเปิดเจ้าไข่แมววันนี้ท่านผู้ชมฮะ เพราะว่าเจ้า Helicopter Cat เนี่ยน่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่ดีที่สุดณตอนนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดได้ระดับ SHINY มาก็น่าจะเป็นอะไรที่คุ้มมากๆอย่างแน่นอน ผมจะทำการ AFK เปิดไข่สักพักใหญ่ๆนะครับ ผมไม่รู้ว่าผมจะได้เจ้าตัว SHINY มาตอนไหน แต่ตอนนี้ผมได้ Helicopter Cat แบบระดับธรรมดามาแล้ว คือถ้าเกิดเป็นระดับ SHINY มันจะมีหน้าตาเป็นยังไง แต่ที่ผมเห็นในเว็บนะครับ มันจะเป็นออร่าสีขาวๆ แต่ถ้าเกิดให้ผมเดา มันน่าจะมีชื่อบอกนะ เอาละมาดูกันว่าในคลิปนี้ผมจะได้ระดับ SHINY ที่เป็นระดับ Mythic หรือเปล่า ดื่มน้ำก่อน อ่าฮะเรากลับมาจากการ AFK เปิดไข่เป็นชั่วโมงเลยก็ว่าได้ท่านผู้ชมฮะผมหมดในเรื่องของ Rainbow Coin ไปประมาณ 20 กว่า trillion นะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าผลประกอบการนั้นจะเป็นอย่างไรบ้าง แต่บอกเลยครับว่าเปิดจนกระเป๋าเกือบเต็มเลยนะ เอาละเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้เจ้าตัว SHINY มาหรือเปล่า แต่ต้องบอกตรงนี้ก่อนเลยว่าท่านผู้ชมฮะระดับ SHINY เนี่ยมันหายากสมคำร่ำลือจริงๆท่านผู้ชมมันหายากมากๆ ผมวงเล็บตัวใหญ่ๆเลย เอาละเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าผมได้มากี่ตัวท่านผู้ชม เปิดกระเป๋าออกมาครับ ซึ่งผลประกอบการนี่บอกเลยว่าทรมานแสนสาหัสครับ แต่ถือว่าผมโชคดีมากที่ได้เจ้า Helicopter Cat ฮะระดับ Mythic แถมยังเป็นระดับ Rainbow ไม่พอฮะ ยังเป็นระดับ SHINY อีกต่างหาก นี่คือความโชคดีของผมมาก ๆ ในคลิปนี้ฮะ แล้วก็นี่เป็น Mythic Golden ระดับ SHINY เป็น Helicopter Cat เหมือนกัน แบบระดับธรรมดาเนี่ย damage อยู่ที่ 190 trillion แต่ถ้าเกิดกลายเป็นระดับ SHINY ครับ อย่างที่บอกว่า damage มันเพิ่มขึ้นมาถึง 2.5 เท่า ก็เลยกลายเป็น 476 trillion ท่านผู้ชม แล้วถ้าเกิดผมเอาไปทำเป็นระดับ Dark Matter ละมันจะเป็นยังไง <laughs> ไปที่เดี๋ยวนะ Steampunk ไม่ใช่สิDark Tech โอเค เราจะทำให้มันกลายเป็นระดับ Dark Matter นะครับ มันก็น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่ damage เยอะที่สุดในเกมณตอนนี้แล้วนะครับ วงเล็บว่าโลกธรรมดานะ แต่ถ้าเกิดเป็นโลกระดับ hardcore เนี่ย ก็จะ damage พุ่งขึ้นไปอีก โอเค เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะ เราจะรวมให้มันกลายเป็นระดับ SHINY เลย แต่เดี๋ยวก่อนนะท่านผู้ชมฮะ คือถ้าเกิดผมใช้แค่ตัวเดียวเนี่ย แล้ว craft ออกมากลายเป็น Dark Matter มันจะกลายเป็นระดับ SHINY หรือเปล่า เฮ้ย นั่นคือสิ่งที่ผมสงสัย อ่ะลองดูลองดูลองดู ท่านผู้ชมก็อยากรู้เหมือนผมใช่ไหม ซึ่งผมก็อยากรู้เหมือนกัน ผมจะไม่รอฮะ ผมจะกด 800 Robux อัดเข้าไปเลย มาดูกันท่านผู้ชมฮะว่าผมจะได้ระดับ Dark Matter แบบ SHINY หรือเปล่า เรียบร้อยหุยลุ้นน่ะ ผมรู้สึกลุ้นยังไงก็ไม่รู้ และเรียบร้อยฮะออกมาแล้ว กดเคลมไป มันกะ โอ้โห damage 1.35 คิว นี่คือหน่วยใหม่ท่านผู้ชมฮะ 1.35 คิว มันโหดมากๆ Helicopter Cat ระดับ Dark Metal แถมยังเป็น SHINY อีกต่างหาก อันนี้มันตัวแรกในเซิร์ฟเวอร์เลยหรือเปล่า นี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ มันมีบอกไหมว่าตัวที่เท่าไหร่อ่ะ มันไม่มีบอกนะ มันแบบนับรวมไปเลยอ่ะ แล้วก็ได้ buff royalty มา ก็ถือว่าโอเคครับ ถือว่าไม่แย่ แต่ถ้าเกิดอยากจะให้เห็นผลและก็เห็นประสิทธิภาพแบบจริงๆเนี่ย ผมว่าถ้าเกิดได้เจ้า Helicopter Cat แบบระดับ Dark Metal แล้วเป็น SHINY แล้วเป็นในโลก hardcore เนี่ย ผมว่ามัน damage อารอดอารอดอะ damage แน่นอนเลย <laughs> ผมว่ามันน่าจะโหดมากๆอะแต่นี่ถือว่าผมโชคดีมากเลยนะที่ได้มันมาในคลิปนี้ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมนึกว่าผมจะไม่ได้ shiny แล้วนะ เพราะว่ามันหายากมากๆ เปิดประมาณครึ่งชั่วโมง shiny ไม่ออกมาเลยท่านผู้ชมฮะเพิ่งจะมาออกตอนเกือบประมาณ 40-50 นาทีตัวแรกใจหายไปอยู่ตะตุ่มเลยท่านผู้ชมฮะนึกว่าจะไม่ได้มารีวิวในคลิปนี้ ก็โดยรวมอัปเดตในครั้งนี้นะครับผู้พัฒนาเนี่ยน่าจะอยากให้เราเล่นโหมด hardcore ให้มันไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะไกลได้อะก็เลยเพิ่มในเรื่องของระดับ shiny เข้ามาเพื่อทำให้มันฟาร์มง่ายขึ้น เท่านั้นยังไม่พอฮะยังทำการปรับสมดุลเพื่อให้โหมด hardcore เนี่ยฟาร์มได้ง่ายยิ่งขึ้นด้วย ซึ่งผมก็ไปลองฟาร์มมาแล้วนะครับนอกรอบมันฟาร์มง่ายขึ้นจริงๆสำหรับอัปเดตในครั้งนี้นะครับผมก็คิดว่าผมน่าจะไป AFK แล้วก็ฟาร์มโหมด hardcore จนดินแดนสุดท้ายอย่างแน่นอน ก็ถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆฮะอย่าลืมที่จะกดกระดิ่งเพื่อให้คุณนั้นไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครสำหรับในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน See you next time.